เอาละ ผู้ตัดสินให้ใบเหลืองสุรฉัตรครับ เดี๋ยวดูจากภาพช้าฮะ คือเตะไป ออกบอลไปเองแล้วครับแล้ว โอ้นี่แล้วบอลเข้าประตูด้วย <laughs> โอ้โห มัน แม่ โอ้นี่มันงงๆเหมือนกันเลยครับ คือ คือสุรฉัตรแกอ้าวแม่ไปออกอาการแบบนี้ครับเหลืองแดงครับ โอ้ สุรฉัตรครับไปออกอาการใส่ผู้ตัดสินแล้วจริงๆนี่ผู้ตัดสินน่าจะให้ประตูฝั่งทางด้านของเอเอสได้ด้วยฮะ โอ้เดี๋ยว เอาละมัน โอ้นี่โดนใบแดงไปจนได้ครับเป็นเหลืองแดงครับสุรฉัตรครับ อืม คือ มันต้องย้อนดูภาพ ภาพที่จังหวะของ อ้าวเนี่ยครับไป แต่ผู้ตัดสินแล้วไปแสดงกิริยามารยาทแบบนี้ฮะผู้ตัดสินก็ ทำหน้าที่ของเขาครับแล้วก็โอ้โหไปชกหมัดอย่างอีก <laughs> โอ้โหเดี๋ยว โอ้อย่างนี้มันเสียหายต่อเขาเลยฮะในเกมแรกแล้ว มันอาจจะ แม่ อย่างนี้ครับสุรฉัตรเองก็ต้องคุมอารมณ์ครับ